ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวดาวกระจายค่ะ
สายฟ้า พายุแฮปปี้สุดๆ ได้จุ๊บแก้มแล้ว ยังได้ของเล่นกล่องใหญ่จากพี่ญาญ่าด้วย ไม่แปลกใจเลยจริงๆ ที่จะเห็นไปไหนมาไหนก็มีแต่คนรักคนเอ็นดูสำหรับคู่แฝดซุปตาฟันน้ำนม น้องสายฟ้าน้องพายุ ลูกชายคนที่รักของชมพู่ อรยา กับนักธุรกิจหนุ่มน็อตวิศรุตยิ่งช่วงนี้กำลังโตเป็นหนุ่ม ช่างพูดช่างคุย ขี้เล่นอารมณ์ดีสุดๆ และไม่ว่าแม่ชมจะโพสต์ภาพ หรือคลิปอะไรที่เกี่ยวกับลูกๆ ก็จะมี feedback กลับมาอย่างถล่มทลาย อย่างล่าสุดสายฟ้า พายุก็ได้ตามแม่ชมไปอัดรายการด้วย งานนี้เด็กๆแฮปปี้สุดๆ เมื่อเจอนางเอกสาวซุปตาอย่างญาญ่าอุรัสยา เพราะนอกจากจะได้จุ๊บแก้มสาวสวยอย่างพี่ย่าแล้ว ยังใจดีเอาเค้กมาฝากแม่ชม และของเล่นกล่องใหญ่มาฝากพี่สายฟ้า พายุ งานนี้บอกเลยว่าเด็กๆทั้งฟินทั้งแฮปปี้สุดๆเลยล่ะค่ะ